ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับเซลล์ตองประเสริฐผลยุทธคาสาขา101นะครับวันนี้ผมก็มีรถอยากจะแนะนำคุณลูกค้าอีกหนึ่งรุ่น ตัวนี้เป็น Toyota Yaris ATIV นะครับปี 2017 เป็นตัวซีดานนะครับตัวนี้ มาเรามาดูรายละเอียดกัน คร่าวๆกันดีกว่านะครับตัวนี้ มาดูทางด้านหน้าด้านหน้าก็จะมีกระจังหน้าที่เป็นสีดำ ตัดด้วยสีรถสีขาวประมาณนี้โลโก้ Toyota Chromium สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ รายละเอียดภายนอกสีรอบคันจะเป็นสีขาวสวยๆไม่มีรอยเลยนะครับคุณลูกค้า มาเรามาดูทางด้านข้างด้านข้างตัวนี้ก็จะมาพร้อมล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ แม็กเดิมจากโรงงานขอบ15รัดด้วยยาง 185/60 R15 นะครับ เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับคุณลูกค้า ประมาณนี้เลย มาอุปกรณ์เสริม ตกแต่งรอบตัวรถก็จะมีคิ้วกันศาสตร์ ติดมาให้พร้อมกันรอยเบ้ามือ สีดำเป็นของ ATIV นะครับสวยๆแบบนี้เลยมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มาเรามาดูทางด้านท้ายกันดีกว่า ด้านท้ายตัวนี้ก็จะมาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับติดมาให้จากโรงงานเลยนะครับ โลโก้ Toyota แล้วก็ Yaris ATIV สีแดงเซ็นเซอร์ถอย2จุด เซ็นเซอร์ถอยจะมีให้มา2จุด แล้วตัวนี้จะมีกุญแจรีโมทเวลาเราเปิดท้ายสามารถเปิดจากรีโมทได้นะครับ ประมาณนี้เวลาเราเปิดท้าย ก็ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เสาอากาศของเครื่องเล่นก็จะเป็นครีบฉลามมาให้นะครับสวยๆเลยนะครับ ประมาณนี้รายละเอียดคร่าวๆมาเรามาดูด้านในกันดีกว่าด้านในตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ จะเป็นโทนสีดำระบบปรับกระจกไฟฟ้าทั้งคัน พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power พร้อมเครื่องเล่น นะครับระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับคุณลูกค้ามาเดี๋ยวผมเปิดเลขไมล์ให้ดูตัวนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 94,474 กิโลเมตรนะครับ ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่อง มาห้องเครื่องเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับยังไม่เคยแกะเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับเป็นเครื่องอีโคคาร์นะครับคุณลูกค้า ประมาณนี้ รถสวยๆเลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ก็อยู่ในโปรโมชั่นร้านเรานะครับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น 1,900 บาทนะครับ ถ้าสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ 0986122313 นะครับเซลล์ตองยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับคุณลูกค้าขอบคุณครับ